ครับทุกคนอยู่กับช่องธนภัทรนะครับนี่ วันนี้พี่มาทำงานแล้วของจริงเลยแน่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  รอยเซ็นสักไว้แล้ว ภาษาจีนเข้าใจมากเลย เข้าใจว่าเราน่าจะ สุขว่าคงจะโอ้ย โอ้ย กล้องหัน ขอบคุณฟ้าให้รู้เรื่องกับฉันหรือเปล่า น้องๆครับ เยอะมากเลยงานนี้ไม่เข้าใจมากเลย โอเค ราดน้ำให้หน่อยสิ บ้านครับเอาน้ำมาให้หน่อยครับ ครับคุณค่ะคุณหนู แม่บ้านเอาน้ำให้หน่อยครับ ค่ะหนู ไงครับทุกคนแม่บ้านผม เจ๋งมากเลยนะครับ ผมเวลาผมทำงานแม่บ้านก็เอามาให้ทุกทีเลย แต่วันนี้แม่บ้านไม่ให้มา ผมขอตัวกินกันนะครับ เหนื่อยร้อนมากเลย ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้บอสจะไปทำงาน ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้ ผมจะไปงานกับบอสนะครับผมจะไปกับบอสนะครับก็คือแม่ผมนะครับ ทุกคนครับฝากช่วยดูแลพวก นี่หน่อยนะครับแล้วผมจะไปกับ แม่ผมที่เป็นบอสแล้วก็ผู้จัดการโรงแรมนะครับผู้จัดการด้วยครับ ทุกคนจะไปกับเขาครับ ผมเซ็นรายชื่อไว้อยู่ครับ เซ็นรายชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เซ็นรายชื่อนะครับโอเค เล่มของทำงานผมใช่ไหมครับโอเค เดี๋ยวฝากเก็บไว้ข้างหลังหน่อยได้ปะ ไม่ต้องเก็บเองละ อ่ะมาดูอะไร นี่ พรุ่งนี้เหรอ จะไปกับหัวหน้ากับบอสแล้วก็ผู้จัดการโรงแรมนะ พี่ฝากนี่ไง 9 โมง 10 นาฬิกา ปลุกด้วยนะครับ โมง 10 นาฬิกา เดี๋ยว9 โมง 10 9 โมง 20แล้วผมไป ครับผม ฝากเลยครับ ฝากเลยนะครับ โอเค ยกกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคบ๊ายบายนะครับทุกคน